ตัว วี ไอ พี เราจะเริ่มต้นค่าคอมมิชชั่นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เราเริ่มต้นตัว วี ไอ พี เนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ เมื่อเรามียอดสั่งซื้อหรือเวลาเราไลฟ์แล้วขายได้เรื่อยยอดขายตัวนี้สามารถสะสมได้ โอเคไหม สามารถสะสมได้ตลอดชีวิต อ่ะ บางคนถามว่าปีนึงตัดทิ้งไหม เดือนนึงตัดทิ้งไหม คำตอบคือไม่นะครับ อ่า เราคิดว่าเราจะมีชีวิตไปอีกนานแค่ไหนฮะ อุ้ยคำถามล่อแหลมมากเลย เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนคำถามใหม่ ไอ้ตัวนี้มันสามารถสะสมไปได้ตลอดชีวิตเราเลย สมมุติว่าเดือนนี้เราขายได้ประมาณ สามพัน บาท เดือนหน้าขายได้ สี่พัน แล้วเราก็ไม่ขายเลยไปสัก ห้า เดือน หก เดือนต่อมาปุ๊บเราขายได้ เจ็ดพัน สะสมให้ไหมครับ สะสมให้อยู่ สะสมให้เรื่อยๆไปตลอดชีวิตเลย ครบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทยอดขายนะ ครบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็จะเป็น วี วี ไอ พี ก็จะขยับตรงนี้ให้มาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครบ สามหมื่น ขึ้นไปปุ๊บก็จะขยับตรงนี้ให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่มีปรับลดลงไปด้วย อ่า ตีง่ายๆว่าวันนี้คุณขึ้นมาเป็น ครีเอเตอร์ระดับไหนปุ๊บ คุณเป็นเหมือนเป็นเอดส์อะนึกออกไหม คุณเป็นเหมือนเป็นเอดส์แล้วเป็นแล้วเป็นเลยกินยาก็ไม่หายนึกออกไหม feeling มันจะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอเค ทำไมฮะ อันนี้คือเป็นอยู่เหรอฮะ เป็นอยู่ โอเค แซวเล่นนะครับ โอเค อ่ะ ให้ดูกัน ตัวนี้ครับคือหลักพื้นฐานนะครับ เมื่อกี้นี้ตัวมูนิพัฒน์ใช่ไหม หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ค่าในหน้าเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาย หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ได้กำไร สี่ร้อยสอง บาท อ่า เสร็จปุ๊บในนี้เวลาที่เราขายมาได้เสร็จปุ๊บอะครับ ในยอดขายตัวนี้เราจะมี พี วี หรือ Point Value ตัวนี้ครับ เป็นคะแนนสะสมให้ในระบบไปคำนวณเป็น cashback ให้คุณอีกทางหนึ่งด้วย ถ้าใครไม่เข้าใจตีง่ายๆ วันนี้ใครเคยซื้อของเซเว่นบ้างฮะ ทุกวันนี้ซื้อของเซเว่นได้อะไรครับ ได้สแตมป์ อ่า เมื่อเช้าใครสะสมสแตมป์บ้าง ตอนนี้กำลังมีเทรนด์เลยใช่ไหมสะสมสแตมป์ เหมือนกันเลย อันนั้นครบ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ได้สแตมป์หนึ่งดวงไม่รู้ อันเนี้ยทุกๆ สามจุดเก้า บาท ตีโดยประมาณ คุณจะได้ หนึ่ง พี วี เอา พี วี ตัวเนี้ยไปลงในระบบ มันก็จะเป็น cashback เงินสดให้คุณ โอเคไหมครับ เซเว่นได้สแตมป์ อันนี้ได้เงินสด โอเคไหม หลักการเดียวกันนะครับ อ่ะ ไปกันต่อ ปึ๊บ โอเค อันนี้ตะกร้ารวมนะครับ อันนี้อัปเดตล่าสุดน่าจะเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบ สองหมื่น ชิ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่น่าจะเป็นเทรนด์ตอนนี้เลยของ Ultimate MCN แล้วก็ใน TikTok ด้วยคือตัวซีถุงน้ำก้อนเนื้อนะครับ ขายไปแล้ว หนึ่งเจ็ดจุดห้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ อ่า อ่า ใช่ คนซื้อเยอะแล้วเลย แล้วก็อันนี้เราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในที่เป็นสตูดิโอนะครับ ในการไลฟ์ของที่สังกัดนะครับ ก็จะมีให้ตรงนี้ด้วย โอเคครับ อันนี้เราก็จะมียอดขายตืดๆมาทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้รวมๆแล้วน่าจะเกือบเกือบ ยี่สิบสอง ล้านบาทแล้ว เกือบเกือบ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ ของที่รวมๆมาทั้งหมด แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ยอดขาย ยี่สิบสอง ล้านบาท แต่เป็นวันนี้ครีเอเตอร์ที่เข้ามาทำตลาดเนี้ย เราจ่ายค่าคอมมิชชั่นไปมากกว่า แปด ล้านบาทแล้วนะครับ โอเคไหม คือวันนี้หลาย ๆ แบรนด์เขาจะบอกว่าโอ้ยยอดขายหลักร้อยล้านพันล้าน คือเราเข้าใจว่ายอดขายการันตีว่าสินค้าขายได้ เนี่ยเราก็มียอดขายเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราเป็น creator ใช่ไหม เราเป็นคนที่จะเข้ามาทำไลฟ์เราเป็นคนที่จะมาหาหาเงินน่ะไว้ให้เราคุยกันเราไม่คุยหรอกครับว่ายอดขายได้เท่าไหร่ เราคุยว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ดีกว่า ซึ่งตัวเนี้ยนี่คือค่าคอมมิชชั่นนะครับ จ่ายไปทั้งหมดแปดล้านห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ อันนี้อัปเดตเมื่อเดือนกันยานะครับ เดือนตุลาเนี้ยก็มีจ่ายไปเพิ่มอีกเป็นหลักแสนบาทเลยทีเดียว อ่ะ ไปกันต่อนะครับ อันนี้คือ top ยี่สิบอ่า top ยี่สิบ ของบริษัทตอนนี้นะครับ อันนี้ไล่จากอันดับที่ ยี่สิบ ขึ้นมานะ ก็จะมี เก้าพัน มี สามหมื่น มีอะไรอย่างนี้บ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจครับคือ top สิบ ตอนนี้ อันดับหนึ่งในสังกัดค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน นี่คือเดือนที่แล้วนะ โอเคไหม แสดงว่ามันเป็นการการันตีอะไรครับ มันเป็นการการันตีว่าวันนี้มีคนที่เข้ามาไลฟ์แล้ว แล้วก็ success ได้ขึ้นมานะครับ มีหลากหลายโปรไฟล์เลยนะครับเนี่ยที่สองนะครับแสนเก้านะครับ ที่สามแสนแปดที่สี่แสนเจ็ดที่ห้าแสนเจ็ดที่หกเก้าหมื่นที่เจ็ดเจ็ดหมื่น แปดห้าหมื่นแปดเก้านี่ห้าหมื่นเจ็ดแล้วก็อันดับสิบนี่ห้าหมื่นสี่นี่คือค่าคอมมิชชั่นต่อเดือนเนาะโอเค ถ้าเราอยากรู้ว่าค่าคอมมิชชั่นต่อเดือนเท่าไหร่ และยอดขายเขาเท่าไหร่ก็คูณกับปริมาณเข้าไปนะครับ โอเค อ่ะ ไปกันต่อ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วนะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าวันนี้นะครับ เราสามารถสร้างทีมขายออนไลน์ได้ด้วย เมื่อกี้นี้จะเป็นในรูปแบบของการขายปลีกถูกไหม การขายปลีกจะมีสองรูปแบบคือขาย ad ใช่ไหมครับ กับไลฟ์ TikTok แล้วขาย แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่ง loop ที่น่าสนใจของสังกัดนี้ก็คือ เมื่อเราเป็น creator ที่ เริ่มไลฟ์ได้ เริ่มขายได้แล้วรู้สึกว่ามันทำได้จริง ๆ เราสามารถสร้างทีม creator ในสังกัดตัวเราเองได้ด้วย โอเคไหมครับอ่ะอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ใครบางคนถนัด ใครบางคนอาจจะไม่ถนัด แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบขายปลีก บางคนชอบสร้างทีมขายแล้วแต่เลย แต่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่วันนี้เราสามารถสร้างทีมขายตรงนี้ได้ อันนี้ผมมีเสียงไหมฮะ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าไม่มีไม่เป็นไร แต่ถ้ามีได้